นี่ได้มาแล้วนะคะ ที่ตรวจวัดอุณหภูมินะคะ รอสินค้ามาประมาณเกือบ2 อาทิตย์กว่า <laughs> ราคาก็แพงพอสมควรเหมือนกันนะคะ อันนี้ ตรวจแบบเป็นรุ่นที่ตรวจได้ทั้งทางหูแล้วก็หน้าผากนะคะ นี่นะคะ ช่วงนี้คือไปทำงานที่ทำงานเขาจะมีการตรวจวัดอุณหภูมิเราอยู่แล้วนะคะ แต่บางวันนี่คือเรามีอุณหภูมิค่อนข้างที่จะแบบว่าเฮ้ยสูงทำให้คนรอบข้างกลัวเรานะคะ เราเองก็กลัวตัวเองเหมือนกันนะคะ เราเลยสั่งซื้อมาเองเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะจ๊ะ
이런 생각하고 미세먼지 차이죠. 마지막 끝이라
นั่งอยู่ในรถพอดีนะ
죄송합니다.
이거 좀 빼주세요. 빼줘.
야, 결혼 11
이거 박스 빼줘.
모레터를 듣는 남편분 정말
อ่ะได้แล้วนะคะได้แล้ว
신정님 참여하신 곡입니다.
นี่
노래는 나에게
อันนี้นะคะก็คือตรวจวัดได้ทั้งทางช่องหูนะคะ แล้วก็ทางหน้าผากด้วยนะคะ นี่
Wo der Piepst.
นี่นะคะ วันนี้นะคะ ในช่วงของ รีวิวชิมช็อปใช้นะคะ ต่อยก็จะมารีวิวไอ้ตัววัดอุณหภูมิร่างกายนะคะ วันนี้เพิ่งได้ของมาใหม่เลยนะคะ ก็อย่างแรกเลยคือเราจะต้องใส่ถ่านมันก่อน เพราะว่า มันไม่มีถ่านมาให้ นี่นะคะ ไซส์ถ่านที่ใช้นะคะ ก็จะเป็น 3A นะคะ นี่ก้อนเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็ใส่เป็นแบบนี้ปกติเหมือนใส่ถ่านทั่วไป โอ้ย นี่เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ เดี๋ยวนะคะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้ จริงๆแล้วมันมีปลอกแบบนี้ไว้นะคะ ตัวนี้ต่อยซื้อมาเป็นในรุ่นของคือวัดอุณหภูมิที่ผ่านทางช่องหูก็ได้ หรือวัดตามร่างกายนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เลยจะแพงขึ้นมากว่าปกตินิดนึงนะคะ ก็คืออันนี้ก็ถอดได้นะคะ นี่ อันนี้คือเหมือนเสียบเข้าไปที่หูใช่ไหม แต่อันนี้คือบางครั้งอ่ะ การที่เสียบเข้าไปที่ช่องหูเนี่ย เราจะต้องมีคอยเช็ดแอลกอฮอล์นิดนึงนะคะ เพื่อทำความสะอาดด้วยนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็สมควรที่จะต้องใช้ อันนี้คือเราไม่ต้องถอดปลอกมันออกนะคะ วิธีการใช้นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นโหมดนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เป็นตัว on off นะคะ เราจะต้องเปิดปุ่มนี้ก่อน นี่ มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ค่ะ เป็น LO เป็น low อย่างนี้นะคะ ตอนนี้ยังขึ้นเป็น item ที่คำว่า ear temp นะคะ ก็คือในโหมดของ หูนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็เลือกเป็นโหมดที่2 โหมดที่2ก็จะเป็น body temp นะคะ Hone LO มันก็จะมีอุณหภูมิอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะลองมาวัดกันดูนะ ว่าอุณหภูมิเป็นยังไง เราจะลองใช้ในส่วนของ body เนาะ วิธีการใช้นะคะ ก็ กดตัวเทอร์โมมิเตอร์ตรงนี้ไปด้วยนะคะ แล้วก็กดวัด นี่ เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ ของต่อยตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 35 เห็นไหม 35.7 นะคะ เห็นไหมคะ 35.7 อุณหภูมิปกติ นะคะ 여기 테스트
됐어?
이리 와. 잠깐만. นี่วิธี <laughs> 가만히 있어도 돼. 가만히 있어봐. ของพี่คิมนะคะ 31.1 นะคะ 31.1 여기 อ่ะ จิกเป้จิเป้
어?
เป้จิ
빼.
어, 나왔잖아. 오이, 이거는 업체 이렇게는 안 돼요. 누가 이거. 아이, 진짜.